สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งที่นิวยอร์กเนาะ แล้วก็เพิ่งตื่น ประมาณไหน ทุกคนคือแบบเพิ่งตื่น แบบโอ้ยเช้ามากบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยววันนี้คือเราจะมาดูกันว่าจะพาทำอะไร หนึ่งวันในนิวยอร์กทำอะไรบ้าง โอเค ทุกคนวันนี้เราก็จะออกจากบ้านแล้วเนาะแล้วก็เรากำลังจะไปที่บรุกลินเราก็นั่งจาก Manhattan ไปที่บรุกลินว่าจะให้ดูว่าไปยังไง แล้วก็คนที่นิวยอร์กเขาใช้การเดินทางเขาเดินทางแบบไหน แล้วก็like ว่าเขาเดินทางยังไงอะโอเค ก็เดี๋ยว ต้องปิดหน้ากากแล้ว ฉันไม่ได้เห็นหน้ากันละ ต้องปิดหน้ากากก่อน ประตูบ้านนี่เป็นแบบนี้ เออนั่นแหละ ก็จะนั่งรถไฟไปเพราะว่าคนที่นิวยอร์กเขาจะนั่งรถไฟกันเนาะมาดูกันเลย จะให้ดูความแตกต่างด้วยว่า จากบรุกลินกับ Manhattan มันจะต่างกันยังไงเนาะโอเครีบมาแล้วเดี๋ยวปิดหน้ากากเดี๋ยวโดนตีไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะข้างนอกมันจะเป็นยังไงก็คืออากาศข้างนอกหนาว Thank you อากาศคือดีมาก จริงๆอ่ะมันไม่ได้หนาวเลยเว้ย มันประมาณแบบ 55 ฟาเรนไฮต์ประมาณแบบ 11-12 องศาอะไรเงี้ย มันไม่ได้หนาวเลย Hi. อ่ะแล้วก็ทุกคนที่ถามมาว่า street คืออะไร avenue คืออะไร อันนี้คือ street เนาะแล้วมันจะบอกว่า 56 street นี่คือ street นี่คือ street street จะเป็นแบบนี้ avenue จะเป็นเหมือนกัน เขาจะตัดกันนั่นคือจะเป็น อะไรอะ Third Avenue อันเนี้ย avenue จะเป็นแบบนี้แล้วก็ street จะเป็นแบบนี้ โอเค ความต่าง นี่คือ street นี่คือ avenue เออ เห็นชัดเนาะ คือเห็นชัดแล้วเนาะเออโอเคเนาะ คือบ้านเมืองเขาก็จะสะอาดสะอ้าน เนาะก็จะไม่สกปรกก็จะเป็นแบบสะอาดสะอ้านอย่างนี้นี่ก็เป็นป้ายรถเมล์ที่รถเมล์กำลังจะมาอยู่นู่น เนี่ยนี่คือ Avenue แล้วตรงนั้นคือตัดที่รถเหลืองๆมาคือ Street โอเค ถ้าเห็นลูกกลมๆคล้ายๆโปเกมอนนะลูกโปเกมอนบอกแต่ว่ามันเป็นสีเขียวกับสีขาวนั่นแหละก็คือสัญลักษณ์ตรงนั้นก็คือจะมีรถไฟใต้ดินตรงนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องซื้อตั๋วเนาะแล้วมันก็จะมีแบบใส่เหรียญก็ได้ใส่บัตรใส่อะไรอย่างนี้เนาะคือถ้าตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย มันจะเป็นบัตร แบบมันจะเป็นบัตรแบบนี้เนาะแล้วก็เขาก็จะใช้ถ้าเป็นแบบสมัยเก่าเขาก็จะใช้รูดกับตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้คือเขาเพิ่งเปลี่ยนเมื่อประมาณ3-4 เดือนที่แล้วมั้งก็คือเอาโทรศัพท์แตะได้เลยหรือว่าเป็นบัตรที่มันมีสัญลักษณ์อันเนี้ยคือแตะแล้วเข้าไปได้เลยหรือว่าซื้อจากตู้ตรงนั้นก็ได้แต่ว่ามันเป็นโควิดเขาก็เลยไม่มีเนาะ เห็นไหมที่มันมีสัญลักษณ์อันนี้ป่ะแล้วเราก็แตะปุ๊บ มันก็จะบอกว่า go แล้วเราก็เข้าไปได้เลย คือสถานีดีนี้ดีหน่อยคือมันจะมีบันไดเลื่อน แล้วก็ลงไปเลยรถไฟเดี๋ยวจะอยู่ข้างล่าง นี่จะเป็นสถานีรถไฟที่แบบ เก๋นิดนึงเนาะก็จะมีความแบบว่าหลอกหลอนแต่ที่จริงมันสะดวกสบายมากนี่เราลงไปประมาณ แล้วก็ขึ้นสาย M ไป ที่บรุกลิน นะ สถานีรถไฟเนาะนี่คือรถไฟที่เราต้องขึ้น ตอนนี้ประมาณไปแล้วเนาะแล้วก็นั่งประมาณ กี่สถานีไม่แน่ใจอะ ไกลเหมือนกัน เขาก็จะบอกว่าเราจะไปที่ไหนบ้างขนาดนี้ อีดอกเมื่อกี้เกือบโดนตีเหี้ย ไปถ่ายวิดีโอแล้วมันไปโดนเขา เห็นไหมกล้าตายมากนะนี่คือกูเสี่ยงตายมากเลย โหมาก ตอนนี้ก็ อยู่ที่บรุกลินแล้ว <laughs> บรุกลินก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้เนาะ โอเค ก็คือโอเคอะเงียบดีชอบ บรรยากาศแห่งบรุกลินก็นั่งรถไฟมาถึงแล้วนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวจะพาดูโดยรอบๆแบบคร่าวๆว่ามันเป็นยังไง ช่วงนี้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีนิดหน่อย FYI ค่ะ เมืองส้นตีนนี้ถ้ามึงตกรถไฟ คือถ้ามึงตกแค่แป๊บเดียวมึงต้องรอแบบ ส้นตีนอย่างเงี้ยเหี้ยมาก อ่ะก็มาถึงแล้ววิวยอดฮิตกูก็ไม่รู้ว่าทำไมตรงนี้คือที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูป มาถึงตรงนี้คือจะต้องยืนกันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็จะถ่ายรูป ความทรงจำ เดี๋ยวก็หาว่ามาไม่ถึง ขอหนึ่งความทรงจำของพี่เค ไม่มาเลย อยู่นี่ไม่มาเลย ไม่มาแน่นอน ทุกคนวันนี้เราก็หมดการให้ดูแล้วเนาะแล้วก็คือบรุกลินมันก็อย่างเงี้ยแหละนี่แหละก็คือข้างหลังก็คือสะพาน Brooklyn bridge แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน คือมันว่างมากแล้วก็ ไม่รู้สิ นี่แหละ ให้ดูจบฉากวันนี้ก็ฉากสวยๆของวันนี้แหละอ่ะดูไปบิ๊กเคเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย